มาเวเศร้าเฉย พูดไม่มีคนฟังให้ทำไง หยอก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 โอ้ยไรอะพูดไม่มีคนฟังให้ทำยังไงมึงก็พูดให้น่าสนใจดิ หยอกเล่นนะครับพี่ว่าเรื่องแรกคือพูดในเรื่องที่คนอื่นไม่สนใจอยู่หรือเปล่า คือบางทีมันจะมีคนบางคนที่แบบกูอินเรื่องของกูกูก็พูดเรื่องของกูอยู่นั่นแหละนะครับเราก็ไม่ได้สนใจเรื่องชาวบ้านเลย ลองเปลี่ยนโฟกัสว่าเราจะคุยเรื่องที่เราอยากจะพูดเรื่องที่มันให้ประโยชน์กับคนอื่นหน่อยไหมนะครับพี่ว่าอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่ดีนะพี่ก็เคยเจอคนบางคนที่แบบพูดอะไรแม่งเอะอะกลับมาที่เรื่องตัวเองตลอด คือเขากำลังเล่าเรื่องของคนอื่นเนี่ยกลับมาที่ตัวเองเหมือนกูพยายามดึงสปอตไลท์กลับมาที่ตัวเองตลอดจริงๆบทสนทนาที่ดีและบทสนทนาที่สนุกคือบทสนทนาที่ทำให้คนอื่นพูดได้เยอะๆงั้นจริงๆอ่ะถ้าหากว่าเราเปลี่ยนวิธีคิดดูนะว่าคนไม่ฟังผมพูดเลยอ่ะเปลี่ยนใหม่กลายเป็นเราลองฝึกฟังคนอื่นพูดแล้วตั้งคำถามที่ดีให้คนอื่นพูดได้เยอะๆก่อนอ่ะครับสิ่งนั้นสร้างเสน่ห์เยอะกว่าเราพูดเยอะอีก แล้วถ้าคุณอยากเรียนรู้เกี่ยวเรื่องจิตวิทยามนุษย์เพิ่มเติมฟรีพิมพ์มาข้างล่างครับว่า NLP